รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผู้แทนผู้บัญชาการทหารอากาศ ผู้แทนทหารเรือ แปดสิบเก้า นี่คือพระเจ้าแผ่นดินทรงผู้ปกเกตคุ้มเกล้า
ยืนก็ได้ครับ
สาปกรณ์นะครับ และจึงจะเข้าสู่พิธี นะครับกล่าวรายงานอิสระเนนะสหปัญจศีลานิยา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มิยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณัง
มิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิธัมมังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทัง
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เสร็จแล้วกลับที่นั่งครับ เสร็จแล้วกลับที่นั่งภาพจะได้สวยงามครับ
จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
ก็เปิดเผยถวายราช ราชการะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะจากนั้น ชยันโตเลยนะครับ
โยติยามูเลสักยานังนันทิวันตโนเอ ตวัน
ปักโคหมัสมิโรกัสสะประกาศพระพุทธศาสนาชี้ทางบรรเทาทุกข์และชี้สุขเกษมสาร ที่ทำฤพานพ้นโศกวิโยคภัย
ปา วิจยาสุจยมัง อปราชิตปัลลัง ปะทังทินาปะทัง
นาคทั้งหลายทั้งมวล
นิกต
ล้วนมีสาประเสริฐเลิศล่า
ย มังคะเล อป
แห่งโลกสากล
ราชิต ปัลลังเต
วันนี้ศรัทธาบรรพชาอุปสมบท
ตวิโภคะเล
เพื่อดื่มด่ำรสอริยมรรคอริยผล
อ ภิเส เก สัพพพุทเทภวันตุเตภวตุสัพพมัง รังคันตุสัพพเทวตา
อยู่เดียวเอกา ตามป่าตามเขา เที่ยวภิกขาจารอาหารบรรเทาความหิวบางเบาบำเพ็ญภาวนา